งานเทศกาลเชียงราย Dok Mai Ngam นะคะได้รวบรวมดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดนานาพันธุ์มาจัดแสดงไว้ณสวนสาธารณะใจกลางเมืองเชียงรายแห่งนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ก็จะมีดอกไม้เมืองหนาวที่เรียกว่าหลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดแล้วก็สีสันที่กำลังเบ่งบานอยู่ขณะนี้นะคะ นอกเหนือจากจะได้ชมดอกไม้สวยๆบรรยากาศสดชื่นก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆในทุกวันเสาร์ค่ะในดนตรีในสวนนะคะก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ทั้งดอกไม้สวยเสียงเพลงไพเราะแล้วก็สายลมหนาวยิ่งปีนี้นะคะอากาศเย็นมากเลยค่ะก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาเยือนเชียงรายกันนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเห็นดอกไม้เมืองหนาวอย่างเช่นแมกโนเลียนะคะที่บางท่านอาจจะต้องเดินทางไปชมถึงต่างประเทศแต่ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศนะคะมาที่จังหวัดเชียงรายของเราค่ะเรามีแมกโนเลียหรืออยากจะชมซากุระนะคะปีนี้ก็มีพันธุ์ซากุระแคระมาให้ได้ชมกันด้วยแล้วก็ยังมีดอกไม้เมืองหนาวอื่นๆในรูปแบบที่เราจัดแสดงอาจจะแตกต่างจากเมื่อปีที่แล้วนะคะทั้งการจัดแสดงในพื้นราบแล้วก็แนวตั้งด้วยค่ะ
Whose name I never could
เชียงรายของเราเนี่ยนอกเหนือจากเป็นเมืองวัฒนธรรมเราก็ยังเป็นเมืองดอกไม้งามด้วยนะคะปีนี้เราได้นำวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ต่างๆในจังหวัดเชียงรายมาเป็นรูปแบบของประติมากรรมนะคะจัดแสดงในสวนของเราด้วยเพราะฉะนั้นได้ชมสวนก็เหมือนกับได้มาถึงจังหวัดเชียงรายของเราได้สัมผัสกับพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายซึ่งมีกว่าสามสิบชาติพันธุ์ในเชียงราย
For the elderly.
งานเชียงราย Dok Mai Ngam ครั้งที่สิบนี้นะครับ ทางหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเชียงรายนะครับ ให้เป็นที่รู้จักและก็แพร่หลายให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เดินทางมาเที่ยวที่เชียงรายต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ อีกทั้งยังเป็นการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ย ได้มีความชำนาญในการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เกี่ยวกับปลูกดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมขึ้นขึ้นไปนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะเสริมสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ยอย่างยั่งยืนนะครับ